สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่หมอมิเลพรหมยานรุ่น 80 นะคะ
ค่ะ แม่หมอแมงมุมรุ่น 90 ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะเป็นงานน้อมรับยันนะคะ
อ่า
ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่เช้านะคะ จนถึงบ่ายรับรู้ได้เลยค่ะว่าทุกคนแต่ละคนนะคะที่มีความตั้งใจมาก็คือทุกคนมีความตั้งใจจริง แล้วก็อย่างงานนะคะ
อืม
หรือว่ายันวันนี้ที่อาจารย์นะคะ ตั้งใจจัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปารัมพิธีนะ หรือว่าเป็นในเรื่องของพุทธคุณเรื่องยันน่ะก็คืออยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหานะคะ จากสถาบันพรหมยานนะคะ หรือว่าคนที่มาเข้าร่วมงานเนี้ยค่ะได้สิ่งดีๆกลับไปจริง
อืม
ๆ ค่ะ
ใช่ วันนี้เป็นการเปิดรับนะคะ ไม่ใช่มีแค่ลูกศิษย์นะ แต่ก็มีลูกศิษย์ที่เป็นแบบว่าเคารพอาจารย์ ถึงจะไม่ได้มาเรียนอาจารย์ก็เปิดให้เข้ามาได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าพอได้เจอแล้วพูดคุยกับคนหลายๆคนนะทุกคนรู้สึกประทับใจกับงานครั้งนี้มากๆ ก็คือปลื้มปิ่มกันมีน้ำตาคลอกันแบบสุดๆเลยนะคะ
อืม เพราะว่าทุกคนแบบมาด้วยใจรักนะคะ ในเรื่องของครูบาอาจารย์เทพเทวาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริง
อืม
ๆ ค่ะ
ใช
ก็อย่างวันนี้นะคะ
่
เรียกได้ว่า
อืม
ค่อนข้างจะเป็นงานใหญ่ค่ะ ที่สถาบันพรหมยานของเรานะคะ ก็ได้จัดขึ้นนะคะสำหรับใครที่ยังสงสัยนะคะ หรือว่าคิดว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วสถาบันเราเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการเข้าองค์ทรงเจ้าไหมจริง ๆ จะบอกว่าไม่ใช่เลยนะคะ ต้องลองมาสัมผัสเรานะคะ กับครอบครัวพรหมยานค่ะ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างมีเหตุมีผลของมันนะคะ แล้วก็คนที่มานะจะรู้เลยว่างานเนี้ยใหญ่มาก แต่เรียบง่ายเป็นระเบียบมากๆนะคะ แล้วก็จริงๆพิธีไม่ได้มีอะไรมากเลยแค่น้อมรับยันนะคะ ไม่ได้มีเป่าคาถาหรืออะไรนะคะ
ใช
แต่ก่ลายเป็นว่าทุกคนรับรู้ได้ถึงแรงครูความปรารถนาดีของครูบาอาจารย์นะคะ ก็คือแบบซาบซึ้งอิ่มใจกันไปหมดเลย แล้วก็คิดว่าต่อจากนี้จะมีครูบาอาจารย์นะคะ ดูแลพวกเรานะคะไปนะ
คอยประสิทธิ์ประสาทไม่ว่าเราจะทำอะไรเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นพิธีที่ดีมากๆเลยนะคะ ในอีกโอกาสหนึ่ง
เช่นกันค่ะ
สำหรับความประทับใจในวันนี้นะคะ มันล้นออกมาจากในใจเลยแหละ ตั้งแต่เห็นบรรยากาศงานแล้ว แล้วก็ยังมาเห็นครอบครัวพรหมยานที่มารวมตัวกันในวันนี้อีก
ใช่
เห็นพี่ๆน้องๆ มาร่วมกันรับสิริมงคล มาร่วมกันน้อมรับยันในวันนี้ ไม่มีอะไรที่จะเกินไปกว่านี้แล้วพูดไปขนลุกไปเนี่ย
<laughs>
<laughs> วิสาว่าไง
ค่ะก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ปลื้มใจแบบปลื้มปิติมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ ตั้งแต่เหมือนกับพี่ชมค่ะ เราได้เตรียมงานมาเนาะแล้วได้เห็นพี่ๆกันทุกคนช่วยกันทำงาน ครอบครัวพรหมยานทุกคนมาช่วยกันทำงาน มันเห็นแรงกายแรงใจที่ได้ร่วมกันทำอะค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเลยว่าอะไรที่คือความตั้งใจของระหว่างความเป็นลูกศิษย์ให้กับครูบาอาจารย์ ตรงนี้มันคือพลังงาน อย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากทำเพื่อครูบาอาจารย์กันแบบมากๆต่อไปอ่ะแล้วตรงนี้คือแบบมัน
และสำคัญที่สุดนะ
ตื่นเต้น
สำคัญที่สุดนะวิสาเห็นทุกขณะในการทำงานของครูบาอาจารย์เลย
จริงๆค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เห็นครูบาอาจารย์ทำงานเรานะยังมีได้ไปพักบ้าง
ใช่แต่ครูบาอาจารย์ของเราทำงานไม่หยุด
ใช่
ท่านให้พรลูกศิษย์ ให้สิ่งดีๆกับลูกศิษย์ไม่หยุดเลยจริงๆ
เต็มที่ทุกรอบ
แล้วเราจะไม่เต็มที่กับท่านได้ยังไง
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ตรงนี้คือแบบ บอกเลยว่ามีแต่ความดีใจปิติภูมิใจมากค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ความประทับใจในการได้มาร่วมเป็นสตาฟในวันนี้นะคะว่าคือได้มาทำงานรับใช้ครูบาอาจารย์แล้วก็พิธีเป็นพิธีที่ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากมันมีความภูมิใจ งานในวันนี้ที่มันเป็นวันที่พิเศษแล้วเราก็ได้มาอยู่ในสถานที่ที่พิเศษวาระที่พิเศษนะคะ อาจารย์มีเมตตากับศิษย์มากแล้วก็ทำเต็มที่เพื่อลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะ
เคยคิดเสมอว่าวันหนึ่งอยากจะเป็นสตาฟอยากจะได้ช่วยเหลืองานครูบาอาจารย์แล้ววันนี้เราก็ได้ทำในสิ่งที่ เรามุ่งหวังตั้งใจแล้วที่ได้ช่วยเหลืองานครูบาอาจารย์ได้อย่างเต็มที่อะค่ะ หลังจากที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์เป็นผู้ช่วยอาจารย์ในวันนี้ค่ะมันบอกไม่ถูกเลยอะมันปลื้มปิ่มอะไม่ว่าจะเป็นทั้งจากอาจารย์ครูบาอาจารย์ของเราแล้วก็ครูบาอาจารย์จากเบื้องบนที่วันนี้ ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดีแล้วก็ทุกคนในครอบครัวพรหมยาน รักแล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอด มีน้ำใจกันมากๆขอบคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนเลยค่ะ
ก็ของหนูก็จริงๆหนูมาช่วยงานหลายงานอยู่ค่ะแต่ก็เป็นทุกครั้งที่มาช่วยเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าทุกๆงานอาจารย์พรหมยานคือตั้งใจทำแบบเต็มที่แล้วก็บอกลูกศิษย์เสมอว่าเราจะต้องทำให้เต็มที่แล้วก็แบบเหมือนทำโดยที่เราไม่ต้องหวังอะไรอะค่ะก็คือเราก็คือทำด้วยใจกันทุกคนจริงๆแล้วการที่คนได้มาช่วยงานเนี้ย เป็นอะไรที่รู้สึกดีแล้วก็ภูมิใจมากเพราะว่าเป็นงานที่ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเป็นสตาฟในงานนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จำไว้นะชื่อพรหมญาณนามสกุลพรหมญาณที่คุณใช้ เจ้าคุณสมเด็จเกี่ยวเป็นผู้ตั้งให้ จงรักษาไว้ให้ดี ไม่ใช่ชื่อผมนะเป็นชื่อของทุกคนนะดังนั้นพรหมญาณเป็นชื่อที่สูงมาก ขอให้ระลึกนึกถึงว่าเราจะทำหน้าที่ถวายครูบาอาจารย์ให้กับ นะครับสายพรหมญาณให้มากที่สุด มันก็จะเป็นบุญเป็นกุศลของคุณเอง ผมอาจจะเป็นตัวอย่างที่ นะครับไม่ได้สมบูรณ์มากนะแต่ก็ยังยืนยันที่จะเป็นตัวอย่างให้คุณดูนะครับว่าจากวันที่ไม่เคยมีอะไรเลย จนวันนี้มาสมบูรณ์ที่สุดแล้วในชีวิตมนุษย์คนคนหนึ่งที่จะมี ก็ด้วยความเคารพและความศรัทธาในครูบาอาจารย์ มาตลอดเวลา ด้วยเชื่อในแรงบุญที่ทำมาตั้งแต่เล็กๆน้อยๆจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นขอให้ทุกคน จงเอาเป็นตัวอย่างแต่อะไรไม่ดีก็อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างแค่นั้นเองที่อยากจะฝากไว้
ชื่อสารพรพรหมยานค่ะ ประทับใจมากค่ะ บรรยากาศที่นี่แบบร่มรื่นแล้วก็มีกัลยาณมิตรที่ดี ความขลังของที่เนี่ยแบบสัมผัสได้เลยค่ะว่ามีความแบบขลังมาก แล้วก็ตอนที่เข้าพิธีอะค่ะ จะรู้สึกเย็นแล้วก็แบบเหมือนมีพลังที่มาปะทะที่ตัวตัวจะหนัก แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเบาขึ้นไปเลยอะค่ะ แบบมีความรู้สึกว่าอิ่ม แล้วก็ครูบาอาจารย์มาแบบให้พลังเต็มที่อะค่ะ
ชื่อจินตนานามสกุลเสวตีสอนศิลป์ค่ะ วันนี้มารับเข้าพิธีรับยันมหามงคลที่อาจารย์พรหมยานจัดขึ้น มีความประทับใจตอนที่ เข้าไปนั่งในพิธีนั่งตรงหน้าอาจารย์พรหมยาน ระหว่างที่อาจารย์พรหมยานกล่าวคาถาเนี่ยค่ะ เราก็หลับตาฟังอาจารย์พูด ฟังอาจารย์กล่าวคาถาเนี่ยระหว่างนั้นอ่ะมันจะมีแสงแวบๆเป็นสีทองอ่ะ แวบไปแวบมาแวบไปแวบมาทั้ง3ครั้งที่อาจารย์เป่ายันเลยค่ะ ก็เลยพอสงสัยก็ลืมตาขึ้นมาดูก็ไม่มีอะไรที่มันจะแวบๆได้ เป็นอย่างนั้นทั้ง3คาถาเลยค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่างานนี้ยิ่งใหญ่ ใครไม่มาถือว่าพลาดมากเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อจ๊ะจ๋านะคะพรอริยาทวีพรพุทธิพงศ์ค่ะ รู้สึกว่าทุกครั้งที่มางานอาจารย์นะคะ เหมือนได้รับพลังกลับไปตลอดเลยค่ะ ซึ่งงานครั้งนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่ายิ่งตอนเข้าไปตรงประลัมพิธีอะค่ะ มีความแบบว่ารู้สึกถึงความขลังถึงความศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ แล้วยิ่งเราน้อมจิตตามอาจารย์นะคะ รู้สึกได้ถึงแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์เนี้ยค่ะกำลังให้พรเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
งานในวันนี้เนี่ยนะคะเป็นความพิเศษก็คือถ้าเป็นสายพรหมญาณอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะรู้จักกับคาถาต่างๆนะคะของไม่ว่าจะเป็นคาถาเงินล้านคาถามหาจักรพรรดินะคะแล้วก็เป็นวาระพิเศษที่อาจารย์พรหมญาณท่านได้จัดทำยันขึ้นมาเนี่ยนะคะเราก็ มีความรู้สึกว่าเป็นยันที่เป็นสิริมงคลนะคะก็เลยมีความประสงค์นะคะแล้วก็อยากที่จะมาร่วมพิธีของอาจารย์เพราะว่าได้เคยร่วมพิธีของทางสถาบันพรหมญาณมาอยู่หลายครั้งแล้วเราก็มีความประทับใจในเรื่องของการจัดงานของอาจารย์นะคะที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีระบบเป็นอย่างดีมากนะคะมากี่ครั้งเนี่ยนะคะเราก็จะได้รับพลังดีๆจากอาจารย์ไปนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลในการที่เราจะทำอาชีพหมอดูหรือการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบันนี้นะคะเราก็จะได้พลังของการที่เราจะต้องมีจิตเป็นสมาธินะคะการปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมค่ะก็คิดว่าเป็นงานที่ดีมากๆนะคะ
หมอไอซ์พรหมญาณนะคะ รุ่น 92 ค่ะ สำหรับความประทับใจในครั้งนี้นะคะ มางานก็คือเห็น เพื่อนๆพี่น้องครอบครัวพรหมญาณนะคะ มากันตั้งแต่เช้าตรู่เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกประทับใจมากนะคะ การจัดงานก็จะมี พี่ๆสตาฟมากันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ แล้วก็ ในประรำพิธีค่ะ พอเข้าถึงงานแล้วรู้สึกถึงความปิติยินดี แล้วก็ในงานนะคะอาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ตั้งใจจัดออกมาได้ดีมากค่ะ ดอกไม้มีกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั้งห้องเลยค่ะ แล้วก็ตอนที่อาจารย์ขึ้นมา เปิดบนเวทีทุกคนในห้องก็จะเงียบเงียบมาก คือเรารู้สึกว่าเราตื้นตันน้ำตามันไหลออกมาเองโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์วุฒินะครับพรหมญาณนะครับรุ่น 77 ก็ฉายานะครับก็ ในตอนนี้ใช้ก็คือฉายาพ่อหมอวิศวะ ในงานนี้นะครับจริงๆแล้วก็ในลูกศิษย์สายพรหมญาณนะครับแล้วก็กิจกรรมที่อาจารย์จัดในครั้งนี้เนี่ยก็คือเอาง่ายจริงๆแล้วตัวบริบทของตัวยันที่อาจารย์ทำเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์โดยตัวของตัวยันอยู่แล้ว แล้วผมเชื่อว่านะครับในส่วนของ ศิษย์พรหมญาณทุกๆท่านนะครับพระคาถาที่ใช้ในการทำหลายๆอย่างก็ไม่จะเป็นพระคาถาเงินล้านนะครับพระคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยซึ่งก็เป็นคาถาหลักๆที่พวกเรายึดถือปฏิบัตินะครับทีนี้พออาจารย์นำมาทำเป็นยันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทำพิธีมอบยันให้กับลูกศิษย์นะครับในการครองตนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นมงคลดีๆนะครับที่พวกเราอยากจะมารับยันเพื่อเป็นเกราะคุ้มกันตัวเองครับผม
สวัสดีค่ะฝนค่ะหรือฉายาก็คือเนตรมนตรีพรหมยานรุ่น 77 ค่ะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรของสถาบันคือเราเชื่ออยู่แล้วว่าอาจารย์คัดสิ่งที่ มันไม่ใช่แค่มีประโยชน์นะมันคือการเสริมสร้างกำลังใจเสริมสร้างความผูกพันของในกลุ่มรวมถึงบารมีของครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิให้กับพวกเราในงานอ่ะคือคุณต้องมาอยู่ในงานจริงๆคุณถึงจะรู้ว่าแบบ คำว่าขนลุกตั้งแต่ศีรษะลงมาเนี่ยมันเป็นยังไงค่ะช่วงนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยหลายๆคนก็จะพยายามอยู่ในความเบาและสบายที่สุดเพราะฉะนั้นตัวเราเองเราก็จะภาวนาตลอดเวลาก่อนตั้งแต่อาจารย์เริ่มแถวแรกเลยเราอยู่แถวประมาณที่ 1,200 อะค่ะเพราะฉะนั้นก็จะภาวนาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกครั้งที่อาจารย์เอ่ยอะไรออกมาก็ตามเนี่ยเรารู้ว่าไม่รู้พูดได้ป่ะเนาะเรารู้ว่าไม่ใช่อาจารย์อะ <laughs> อันนี้แอบนิดนึงเนาะคือพลังงานที่ลงมามันใหญ่ แล้วก็เข้มข้นมากนะคะแล้วก็คือพออาจารย์เริ่มพูดคำแรกออกมาคือเราน้ำตาไหล ไหลเลยไหลแบบอยู่ดีๆก็ฟื้ ฟื้ลงมาเงี้ยค่ะต้องปรับอยู่สักสองแถว ถึงจะเริ่มปรับได้ถึงจะเริ่มอยู่แบบปกติจนเข้าไปอยู่ในปลัมอีกละก็เอาอีกคือรู้สึกถึงความแน่นที่แบบว่าปกคลุมที่ซ่านมาคือไม่ได้มีเซนส์มีอะไรนะคะแต่เราก็ยังรู้สึกก็สัมผัสได้ค่ะ
สวัสดีครับชื่อเอกนะครับผมเคยมางานของสถาบันพรหมญาณอยู่ก่อนแล้วนะครับตั้งแต่ที่จัดที่กองทัพเรือในครั้งแรกแล้วก็ เพราะว่ามีเพื่อนเรียนอยู่ เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะครับก็เลยได้เป็นผู้ติดตามเพื่อนมาพอมีงานทุกครั้งเนี่ยก็เลยอยากจะติดตามมาทุกครั้งครับเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างงานนี้นะครับก็รู้สึกว่ามันการได้มารับยันทั้ง3ยันในงานเดียวกันนะครับก็จะ เป็นการเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เอาเราไว้ใช้เป็นเครื่องยึดมั่นให้เราอยู่ในศีลในธรรมอะไรเงี้ยครับมีช่วงหนึ่งที่เกิดความปิติหลังจากที่รับยันทั้ง3ยันแล้วตอนที่พรมน้ำมนต์อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกมีความ ตื้นตันมันล้นขึ้นมาอะไรเงี้ยครับแต่พอเรากำหนดรู้มันก็โอเคมันก็ดับไปแต่ว่ารู้สึกได้ว่า มันมีความสุขมีความ สุขสงบสบายใจจากข้างในอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเป็นสิริมงคลครับ
สวัสดีครับผมพี่พลคนอ่านไพ่นะครับพรหมญาณรุ่น78เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมได้มางาน ของสถาบันพรหมญาณนะครับครั้งนี้ที่มาร่วมพิธีความรู้สึกก็ตั้งแต่เข้ามาแล้วก็อยู่ในงานเนี่ยมีความรู้สึกว่าปิติมากเดี๋ยวก็เชื่อในสิ่งครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านสถิตอยู่ณบริเวณรอบงานอย่างชัดเจนนะครับก็อยากจะบอกพี่น้องพรหมญาณทุกคนนะครับขอให้มั่นใจในครูบาอาจารย์นะครับอย่างที่ผมได้รับจากวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยผมมีความรู้สึกนะอาจจะเป็นมุมมองของผมนะว่าครูบาอาจารย์เนี่ยได้ลงมาสถิตได้อย่างเห็นชัดเจนนะครับก็อยาก จะบอกว่าพิธีนี้เป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะได้รับ ความปิติความยินดีและความรู้สึกดีๆกลับไปหลังจากที่มาร่วมงานนี้นะครับในฐานะที่อาจจะเป็นรุ่นพี่ของหลายๆคนก็ขอเป็นกำลังใจให้แก่รุ่นน้องที่กำลังจะเข้ามาศึกษาวิชาพรหมญาณพยากรณ์ขอให้มั่นใจครูบาอาจารย์นะครับเชื่อว่าศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับ
ช่วงเข้าพิธีก็คือตอนที่นั่งอยู่อะค่ะ ปกติเป็นคนไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลย แต่ตอนที่นั่งมันเหมือนมันมี พนมมือแล้วมันมีแสงอะไรปุ๊บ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 อยู่ตรงมืออะค่ะ แล้วรู้สึกดีใจเพราะปกติไม่เคยสัมผัสอะไรพวกนี้ได้ค่ะ งานสงบดีค่ะชอบค่ะ แล้วก็วันนี้โชคดีได้เป็นหมอดูใจดีด้วยค่ะ แล้วก็ดีใจที่สุดตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินว่าอาจารย์จัดวันอาทิตย์ที่ 22 กันยาพอดีตรงกับวันเกิดดีใจมากๆเลย
ชื่อก่อนครับตรงๆนะภรรยาผมเขาชวนอยากให้มาด้วยเพราะเป็นอะไรอาจารย์เขาทำพิธีมันเป็นของมงคลแล้วก็เลยอยากจะมาก็ตอนอาจารย์เขาสวดมนต์นะทำพิธีผมเห็นหน้าอาจารย์เขาเหมือนเปลี่ยนไปเหมือนหน้าอาจารย์เขาเปลี่ยนไป เหมือนไม่ใช่ตัวตนมันก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันก็ไม่ธรรมดาครับ
สวัสดีครับเชฟพรหมยานรุ่นที่ 93 นะครับโหต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่น่าประทับใจตรงที่ว่าอาจารย์เนี่ยได้มีการนำเสนอในเรื่องของยันที่ไม่เคยมีมาก่อนครับแล้วก็เป็นการจัดครั้งแรกด้วยซึ่งผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้จริงๆครับโอ้โหต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนเข้าไปเลยเนี่ยผมรู้สึกได้ถึงความเข้มขลังความสงบแล้วก็ อันนี้เป็นในส่วนของใช้วิจารณญาณโดยส่วนตัวนะครับตัวของผมเองเนี่ย จะได้ยินเหมือนเสียงคลื่นเสียงวีดวีดวีดที่ดังความถี่ค่อนข้างสูงด้วยครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ สิ่งที่เหนือธรรมชาติในแบบที่ยังให้คำตอบไม่ได้ก็ได้ครับโอ้ต้องบอกว่างานในครั้งนี้ใช่ไหมครับได้มาพบปะกับพี่น้องชาวพรหมยานครับแล้วก็ที่สำคัญคือได้เจอกับอาจารย์พรหมยานแล้วก็เป็นบรรยากาศที่มีความอบอุ่นกันมากๆครับผม เป็นอะไรที่รู้สึกว่าอยากมาอีกเรื่อยๆเลยครับ
สำหรับความประทับใจในงานนะคะก็คือได้เห็น ลูกศิษย์พรหมยานทุกคนนะคะที่แบบว่ามารวมกันนะคะแล้วก็งานค่อนข้างที่จะดูขลังนะคะแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์แก่ลูกศิษย์พรหมยานทุกท่านค่ะพิธีในงานสำหรับวันนี้นะคะก็รู้สึกว่าดูมีมนต์ขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะเหมือนกับครูบาอาจารย์นะคะได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับลูกศิษย์ของพรหมยานทุกคนค่ะ
ชื่อเนยค่ะ ก็จากที่เข้างานเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ รู้สึกถึงพลังงานที่ดีตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะตื่นเต้น เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าร่วมพิธีพวกนี้เท่าไหร่ ค่ะ
ใครที่รับยันไปแล้วรักษายันไว้นะครับเวลาคิดถึงยันให้คิดถึงอยู่ ในท่อนกลางอกในใจให้มันเป็นสีทองสว่างไสวคุมกายคุมใจตัวเองจะเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากจะไปไหนก็ตามทำอะไรก็จะเกิดความ เมตตามหานิยมนะฮะเป็นเรื่องของความรักความศรัทธา ดังนั้นก็ขอให้ตั้งใจอธิษฐานเอานะครับ ก็ขอให้มั่นใจในสิ่งที่ทำไป